Good morning ค่ะพี่น้องชาว ebay ทุกคนนะคะ วันนี้มีคำถามจากน้องๆนะคะ มาถามพี่เอค่ะว่าพี่เอขาเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยยังไม่มียอดขายเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยจะทำยังไงดีคะโอเค ขอบคุณสำหรับคำถามของน้องนะคะเพต้องบอกก่อนเลยว่าเดือนนี้นะคะคือเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นเดือนที่ปราบเซียนนั่นเองนะคะ เพราะว่า ถ้าเรานะคะทำ ebay มาหลายปีเนี่ยเราจะสามารถกลับไปย้อนดูยอดขายของเราในแต่ละปีได้เลยนะคะว่าเดือนนี้มิถุนายนของทุกๆปีนะคะ ยอดขายเนี่ยเราก็จะตกนะคะ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยตลอดค่ะ แล้วถามว่าแล้วพี่เอขาแล้วเราจะทำยังไงดีคะโอเคพี่เอมีเทคนิคให้กับน้องๆนะคะ ที่พี่เอทำสม่ำเสมอนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องลงสินค้าใหม่นะคะ สม่ำเสมอคือทุกเดือนเนี่ยเราต้องเช็คตัวเราแล้วแหละว่าใน 1 เดือนในร้านของเราเนี่ยเราได้มีการลงสินค้าใหม่หรือเปล่านะคะ ข้อที่ 2 ค่ะก็คือว่ารายการเดือนที่ผ่านมานะคะ ร้านของเราเนี่ยรายการไหนมีรายการที่เราขายไม่ได้หรือเปล่า นะคะ อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราลงขายแล้วผ่านมาแล้ว 1 เดือนเนาะแล้วมันขายไม่ได้เพแนะนำว่าให้ลบรายการนั้นทิ้งได้เลยค่ะ เพราะอะไรมันมีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่าใน 30 วันเนี่ยเราลงขายแล้วแต่มันขายไม่ได้นะคะเพบอกก่อนนะว่าเวลาเราลงขายบน ebay อะค่ะ มันมีระยะเวลา 30 วันก็จริงแต่อย่าลืมนะ เราขายออนไลน์ใช่ไหมคะ มันก็คือ 24 ชั่วโมงใน 30 วันนั่นเอง มันมีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่ามันไม่มีคนเห็น มันไม่มีคนเข้ามาซื้อ เพราะสินค้าชิ้นนี้มันไม่น่าสนใจ ใน timing เวลานี้มันไม่น่าสนใจ ฉะนั้นเราก็ลบรายการสินค้านั้นออกค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือว่าเราจะต้องทำ Data Mining ค่ะ ทุกวันสม่ำเสมอ เราเคยเก็บ Data ข้อมูลไหมคะว่าใน 1 เดือนที่ผ่านมานะคะ เราได้ลองทดลองในการทำ Data Mining ค้นหาความต้องการของลูกค้าบน ebay เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าไทยสินค้าที่น่าสนใจแล้วทำกำไรแล้วที่ฝรั่งเขาซื้อเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเขามีสินค้าอะไรบ้าง เราได้ลองทำเหล่านั้นไหม ถ้าเราได้ทำนะคะ เราจะเห็นรายการสินค้าที่น่าสนใจที่เอามาขายทำกำไรบน ebay ได้ และนั่นแหละคือสินค้าที่มันอยู่ในข้อที่ 1 คือสินค้าใหม่ในร้านของเรานะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ก็คือว่าเรามาเช็คตัวเราเองซิว่าเราได้มีการลงขายสินค้าทุกวันหรือเปล่า ว้าวทำไมพี่เอถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ การที่เราลงขายสินค้าทุกวันเป็นการที่เราให้ AI ของ ebay จับพฤติกรรมของ seller ค่ะ หากเราลงขายสินค้าทุกวัน AI จะรู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าพฤติกรรมของ seller ร้านนี้เป็นสินค้าที่เป็น new list นะคะ new listing อยู่ตลอดเวลาเลย ฉะนั้นเราเนี่ยหากเราอยากมี ยอดขายทุกวันหรือทุกเดือนนะคะ แน่นอนเนี่ยเราจะต้องลงสินค้าทุกวันค่ะ เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้ ebay ให้ AI ของ ebay จับการ search ในการค้นหาสินค้าในหน้าแรกสม่ำเสมอในทุกๆวันค่ะ หากเราลงสินค้าทุกวันเราก็จะอยู่ในหน้าแรกในคำค้นในการค้นหาสินค้าว่าคือสินค้าที่เป็น new listing ค่ะ นี่แหละคือเทคนิค 4 ข้อนะคะที่ให้น้องๆไว้ เพื่อน้องๆเนี่ยจะได้เอามาใช้ปรับใช้ในร้านของเรานะคะ เพื่อให้เดือนนี้เนี่ยจะไม่ร้านของเราจะไม่อยู่ในติดในคำว่าเป็น เดือนปราบเซียนเราไม่นะ เราจะต้องไม่ว่าภายนอกจะเป็นยังไงเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่เรารู้ว่าพฤติกรรมของเราในการที่เราเป็น seller เราจะเอา 4 ข้อนี้มาปรับใช้ในร้านของเราเพิ่มยอดขายในร้านของเรานะคะ ให้เรามีรายได้กับ ebay ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ น้องๆ วันนี้พี่เอมาสอน ebay นะคะ เช้านี้นะ แต่นักเรียนของพี่เอเขายังไม่มาค่ะ วันนี้เนี่ยน้องที่เขามาเรียนกับพี่เอนะคะเขามาเรียนตัวตัวกับพี่เอเนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องของอัญมณีนะคะ หินพลอยอะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้พี่เอก็มีหนังสือนะคะที่เป็น reference ในการเอามาสอน ebay ด้วยนะคะ นั่นก็คือ พี่เอมี 4 เล่มนะ แต่เดี๋ยวพี่เอเนี่ยจะเอามาแนะนำให้กับน้องๆ อย่างวันนี้เนี่ยพี่เอสอน ebay เนาะ เวลาพี่เอจะสอนทุกครั้งนะคะพี่เอจะต้องมีหนังสือในการมา reference ในการเป็นเหมือนคู่มือนะคะ ให้กับน้องๆ ได้เป็นแนวทางให้กับน้องๆ ด้วยเผื่อน้องๆ คนไหนเนี่ยฟังพี่เออยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อตามพี่เอดีกว่า อันนี้ก็ได้เลยนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยน้องเขาอยากขายสินค้าที่เป็นพวกอัญมณีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอดีบ้านเขาเนี่ยอยู่ที่แถวสีลมสาทรนะคะพี่เอก็รู้สึกว่าสินค้าเนี่ยที่เขาอยากขาย มันก็อยู่ในแหล่งที่เขาหาสินค้าได้ด้วย มันก็เลยเป็นข้อดีของเขานะคะ อีกอย่างหนึ่งวันนี้พี่เอมีหนังสือคำว่าจิวเวลรี่มานะคะ แน่นอนแหละหนังสือจิวเวลรี่ก็คือเจมส์มีอยู่หน้าหนึ่งอันนี้จริงๆ คนไม่ต้องไปซื้อตามเล่มนี้ก็ได้นะ เพราะเล่มนี้มันอาจจะออกแนววิชาการนิดนึง แต่มันเป็นข้อมูลได้ดีนะคะพี่เออยากเปิดหน้านี้ให้กับน้องๆดูค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแผนที่โลกนะคะ แล้วเขาก็จะบอกแหล่งของสายแร่นะคะ ที่มีอัญมณีที่เกิดขึ้นนะคะ ในแต่ละประเทศก็คือประเทศไหนมีอัญมณี ประเภทนั้นที่มีเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะภูมิศาสตร์เหรอเขาเรียกสายแร่เหรอที่อยู่ในประเทศนั้นอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างหนังสือเล่มนี้ที่พี่เอซื้อมาเพราะว่าพี่เอจะได้เป็น reference ได้เวลาสมมติพี่เอสอนพลอยหรือขายเรื่องพลอยอัญมณีเขาก็จะเขียนตรงนี้นะคะว่า Thailand ซึ่ง Thailand เนี่ยประเทศไทยนะคะ 90% เลยนะคือที่มีแน่นอนทุกคนก็ต้องรู้ก็คือทับทิมสยามของเราคือ ruby นั่นเองนะคะจะมีพลอยทั้งหมดได้4สายแร่นะคะที่เจอในประเทศไทยซึ่งเราสามารถพบพลอยอัญมณีตรงนี้เนี่ยที่จังหวัดจันทบุรีนะคะฉะนั้นเวลาเราไปจันทบุรีเราไปหาพลอย4ประเภทนี้ได้เลยแล้วเอามาขายทำกำไรบน ebay ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ruby นะคะเป็น garnet นะคะแล้วก็เป็นพวก sapphire แล้วก็เป็นพวก ไททันนะคะอะไรพวกนี้ค่ะ ไซพี่เอไม่แน่ใจอีกอันหนึ่งอะไรนะคะก็คือจะเป็นพลอยทั้งหมด4ประเภทด้วยกันนะคะพี่เอไม่ได้เอาแว่นตามาวันนี้นะคะก็จะเป็นประเภทนี้ฉะนั้นเวลาเราไปที่จันทบุรีเราเห็นเลยนะพอเราไปดูนะคะถ้ามี ruby โอเคแนะนำอันดับหนึ่งเลยประเทศไทยเนี่ยก็คือจะขาย ruby ได้นะคะวันนี้เนี่ยพี่เอพอดีน้องเขามาเรียนตัวกับพี่เอวันนี้พี่เอมีพลอยมาให้เขา2ชิ้นนะ พลอยแบบแรกนะคะนี่ พี่เอเอามาให้น้องเขาเพื่อตอนเรียนเวิร์กช็อปจะให้เขาลงขายบน ebay นะคะแบบแรกเวลาเราไปที่จันทบุรีอันนี้เนี่ยจะเป็น sapphire นะคะ Yellow Sapphire นั่นเองนะคะเวลาเราไปจันเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใส่กล่องแบบนี้นะคะขายเป็นเม็ดๆอันนี้เราก็จะเรียกว่าพลอยลวกนะคะขายเป็นเม็ดๆเจียระไนเรียบร้อยเราสามารถไปซื้อได้เลยพลอย1เม็ดอาจจะมีราคา100 บาท200 บาท300 บาท500 บาท 1,000 บาทมันมีแล้วแต่เกรดของมันนะคะหากเราเนี่ยเพิ่งเริ่มนะเราสามารถซื้อพลอยแบบนี้ได้เลยซึ่งข้างหลังเนี่ยร้านเขาก็จะเขียนไว้แล้วแหละว่าเป็น sapphire นะคะอันนี้เนี่ยเป็นบุษราคำเนาะถ้าเกิดเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็คือ yellow sapphire นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยเราก็ขายเป็นเม็ดได้เลยแล้วเราก็เอามาชั่งน้ำหนักนิดนึงนะคะว่าน้ำหนักเนี่ยกี่กะรัตเวลาเราขายนะคะเราจะขายพลอยเนี่ยเราจะขายเป็นกะรัตส่วนอีกอันนึงที่พี่เอามาให้กับน้องเขาในการเรียนแล้วก็ให้เขาเอามาลงขายนะคะอันนี้เนี่ยเป็นพลอยก็คือ ruby นั่นเองแล้วก็พลอยเม็ดนี้เนี่ยพี่เอให้น้องเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.73 กะรัตนะคะ อันนี้พลอยตัวนี้เราจะเอาไปทำเป็นตัวแหวนนะคะได้เลยหรือเอาไปจี้ก็ได้นะคะอันนี้เนี่ยออกใบ cer เรียบร้อยนะคะนี่จะมีใบ certificate ฉะนั้นเวลาเราเอาขายบน ebay เราก็สามารถเขียนได้เลยว่า ruby 1.73 กะรัตนะคะแล้วเราก็เขียนรายละเอียดของตัวสินค้าของพลอยตัวนี้นะคะแหล่งที่มาของพลอยเป็นยังไง เราเขียนตรงนี้หมดเลยเพราะว่าใบ certificate เนี่ยเขาออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดว่า cutting นะคะ ตัวพลอยเนี่ยเจียระไนแบบไหนนะคะ สีเป็นแบบไหน มีการเผาใหม่หรือเผาเก่านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นใบ certificate เรียบร้อยเลยเวลาลงขาย ฉะนั้นน้องที่เขามาเรียนกับเพวันนี้เนี่ยเพก็มีพลอยให้เขา2ชิ้นนะคะ แล้วก็เวลาเราขายบน ebay ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถขายพลอยที่จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีใบ certificate หรือเราออกใบ certificate นะคะ ที่สถาบันที่ได้รับการยอมรับนะคะ สถาบันนี้จะอยู่ที่สีลมนะคะเนี่ยเราก็ขายได้2แบบหรือนะคะเราจะขายเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราใช้ keyword ก็คือเป็น gemstone เนาะหรือเราจะขายแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็น stone นะ อันนี้ต้องเรียกว่า stone นะคะ เพราะว่าเป็นหิน อันนี้เป็นหินที่เจียระไนเป็นพระพิฆเนศค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหินเหมือนกัน อันนี้นะคะ เป็นหินเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเจียระไนเป็นพระพุทธรูป เดี๋ยวพี่ต้องบอกก่อนพี่เป็นคริสต์นะคะ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยพี่เอซื้อมานะคะ พี่เอจะมีเยอะมากเลย เพราะว่า1เอาไปมาเป็น reference ในการสอนด้วย 2 เอามาให้เห็นว่าเนี่ยเราลองทำ data mining บน ebay เราจะเห็นเลยค่ะว่าถ้าเราขายบน ebay นะคะ 2 สิ่งนี้เราจะขายใน category ของ collectible ค่ะ อันนี้คือเวลาเราใช้ keyword เราใช้เป็น stone นะคะ แล้วก็ใช้ belief ได้เลยความเชื่อนะคะ หินเนี่ยเราใช้แบบนี้ได้ หรือว่าถ้าเราลงขายเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้เราต้องขายใน category jewelry and watch นะคะ นี่เห็นไหมว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นหินเหมือนกัน แต่พอผ่านการเจียระไนขายในอีก category หนึ่งเนาะ แต่ถ้าเกิดหินชนิดนี้ แล้วแกะสลักออกมาเป็นพระพิฆเนศอย่างนี้ เราก็ต้องขายใน collectible ขายในเรื่องของความเชื่อนะคะ antique collectible เป็นของสะสมนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุตินะ หินที่แกะสลักแล้วมันใหญ่กว่านี้ อาจจะใหญ่กว่านี้มากๆนะคะ อันนี้เราสามารถเอาไปใส่ใน category ของ Home and Garden นะคะ เพราะว่าเขาเอาไปตกแต่งบ้านนั่นเอง มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่เราขายอะค่ะ เราเนี่ยจะเอาไปใช้งานหรือวัตถุประสงค์ของสินค้าชิ้นนั้นอะอย่างไร เราจึงต้องใส่ category ให้ถูกต้องตามสินค้านั้นด้วยนะคะ การที่พี่เอตอบคำถามได้ว่าเห็นสินค้าชิ้นนี้ปุ๊บจะไปวางลงขาย cat ไหน มันอยู่ที่ตอนที่เราทำ Data Mining ค่ะ ส่วนน้องคนไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากขายพลอย อยากขายหิน อยากขายอัญมณีพวกนี้ แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ เราไม่ได้มีความรู้มาก แต่เราอยากหาความรู้ เราจะมีแหล่งความรู้ที่ไหน เพมีหนังสือแนะนำให้กับน้องๆนะคะ ด้วยกัน2เล่ม 2 เล่มด้วยกันนะคะ ราคาไม่แพงเลย แต่ข้อมูลแน่นมาก ซึ่งเราสามารถเอาไปขาย เอาไปเขียนเป็น description เขียนเป็นรายละเอียดของสินค้าใน eBay ได้เลยเรามาดูหนังสือเล่มแรกนะคะ ชื่อหนังสือว่า Gemstone นะคะเพมีให้ดูนี่หนังสือเล่มนี้มันดีตรงอย่างนี้ค่ะว่า อย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะอธิบายว่าสีของพลอย ถ้าเราเห็นสีของพลอยเนี่ยเป็นสีแดงนะคะเขาก็จะบอกเลยว่าพลอยที่มีลักษณะเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นหินประเภทไหนบ้าง เขาจะมีรายละเอียดบอกแบบนี้เลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวหรือสีเงินนะคะ ก็คือ white and silver มันจะมีอะไรบ้างที่เราเอามาขายได้ แล้วก็เอามาเรียกเช่นอย่างเช่นไข่มุกนะคะ pearl เนี่ยเราก็มาขายได้ ซึ่งจะอยู่ในเขาจะเรียกว่าเป็น white and silver นะคะ ก็คือสีของอัญมณีนั่นเองนะคะ หรือแม้แต่เห็นไหมคะว่าเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็จะเป็นอะไรบ้าง จะมีหินประเภทไหนบ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตัวนี้ที่มันเป็น sapphire นะคะ นี่ก็จะอยู่ในประเภทของสีเหลือง เวลาเราไปเจอพลอยที่จันทบุรี หรือว่าไปเจอที่สีลมเนี้ย เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อพลอยชนิดนี้เป็นสีเหลืองนะ มันคืออะไร หน้าตามันจะเหมือนเลยค่ะ มันจะคล้ายในแบบนี้เลย หนังสือเล่มนี้คือน้องสามารถไปซื้อแล้วเป็น reference ได้นะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะพี่เอยกตัวอย่างให้ในหน้านี้ อย่างเช่นหน้านี้นะคะ เขาจะมีเห็นไหมว่าหน้านี้นี่คือ ruby ruby มันก็จะมีพลอยที่เป็น ruby จริงๆ กับอีกอันนึงก็คือ ruby star นะคะ ที่มันจะเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมหรือว่าตรงนี้ก็เป็น sapphire นะคะ blue sapphire นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวของ sapphire เขาสามารถเอามาทำเป็นแกะสลักที่เพบอกแบบนี้นะคะ พวก sapphire ก็จะเป็นอัญมณีเป็นหินเนื้อแข็งนะคะ ซึ่งสามารถเอามาแกะสลักเป็นรูปอย่างนี้ได้เห็นไหมคะ เป็นรูปพระพุทธรูปแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งหนังสือเล่มนี้เขาจะบอกเรื่องของ cutting ด้วยนะ ว่าถ้าเกิดเป็นพลอยประเภทนี้ เวลาเขา เจียระไนออกมาเนี่ยเขาจะเจียระไนออกมาในรูปแบบไหนนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่เอเชียบุ๊กนะคะ นี่หนังสือเล่มนี้ซื้อได้ที่เอเชียบุ๊กนะ ราคาอยู่ที่ 395 บาทเท่านั้นเอง เล่มนี้ไม่แพงค่ะ แต่มีอีกหนึ่งเล่มนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนขายเรื่องพลอยอัญมณีนะ แล้วอยากจะได้หนังสืออีกเล่มหนึ่งชื่อว่า Guide to Gems ค่ะ หนังสือเล่มนี้มันดีตรงไหนรู้ไหม พี่เอยกตัวอย่าง อย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็น ruby เนาะที่พี่เอยกตัวอย่าง ruby เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย คนทั่วโลกเนี่ยมาเมืองไทยเพราะว่าอยากได้ทับทิมสยามของเราก็คือ ruby นั่นเองนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดบอกเลยนะคะว่า ruby เนี่ยลักษณะหินเป็นยังไงก่อนเจียระไนจะเป็นลักษณะแบบนี้ เจียระไนแล้วจะเป็นแบบนี้ ruby เอามาทำเป็นตัวเรือนจะเป็นลักษณะแบบนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เห็นไหมนี่คือ ruby เนี่ยค่ะมีการ cutting นะคะรูปแบบของการเจียระไนเขาจะเจียระไนเห็นไหมว่าหลายแบบมากฉะนั้นเวลาเราอ่ะ เห็นพลอย1เม็ดอะค่ะเราจะต้องรู้ด้วยว่าพลอยเม็ดนี้เขามีการ cutting นะคะของลักษณะของพลอยมีการเจียระไนออกมาเป็นรูปแบบไหนรูปไข่รูปทรงกลมรูปหัวใจรูปสี่เหลี่ยมรูปแบบลักษณะแบบไหนซึ่งพลอยแต่ละประเภทก็จะมีการเจียระไนประเภทนั้นๆเลยนะคะอย่างเช่นพี่เอเอาให้ดู emerald เนี่ยเขามีตั้งแต่ทรงสี่เหลี่ยมทรงหยดน้ำหรือทรงกลมอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งเวลาเรามีหนังสือพวกนี้ reference เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปเขียนใน description ได้เลยถ้าน้องๆไม่ออกใบ certificate นะคะน้องก็ต้องมีความรู้ซึ่งแล้วเราจะเอาความรู้จากที่ไหนก็คือหนังสือนั่นเองเอาหนังสือพวกนี้มาเขียนใน reference ใน description ในการลงขายสินค้าบน ebay ได้เลยค่ะจะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยมีความรู้นะเราไม่ได้อยู่ดีๆแบบอยากจะขายอะไรเขาขายแบบนั้นคือไม่ใช่นะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยพี่เอซื้อที่คิโนคุนิยะนะคะซึ่งราคาจะอยู่ที่706 บาทนะคะหนังสือเล่มนี้แพงหน่อย706 บาทนะคะเล่มนี้395 บาทฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ขายเรื่องพลอยอัญมณีนะคะก็สามารถซื้อ2เล่มนี้เอามาเป็น reference นะคะเลือกเล่มใดเล่มหนึ่งก็ได้นะเอามาเป็น reference ในการลงขายสินค้าบน ebay ได้ค่ะหรือถ้าเกิดว่าวันนี้พอดีพี่เอไม่ได้เอาตัวอย่างมานะคะก็คือ พลอยที่ทำสำเร็จแล้วมาเป็นตัวเรือนเช่นมาเป็นแหวนมาเป็นข้อมือมาเป็นสร้อยคอมาเป็นต่างหูวันนี้พี่เอไม่ได้เอามานะคะเพราะว่าน้องเขาเพิ่งเริ่มต้นเบบีอยู่นะคะฉะนั้นก็เอาเล็กๆก่อนที่เอามาขายทำกำไรบน ebay นะคะหากใครนะคะน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกว่าอยากเรียน ebay อยากมาเรียนตัวตัวกับพี่เออยากหาตัวเองให้เจอนะว่าเอ๊ะฉันเนี่ยจะเอาอะไรมาขายบน ebay ดีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพี่เอสอนพี่เอจะไม่ได้สอนตามใจที่พี่เออยากสอนไม่ใช่นะคะพี่จะสอนตามสิ่งที่น้องที่อยากมาเรียนกับพี่อะค่ะถ้าวันนี้น้องหาตัวน้องเจอนะว่าน้องอยากขายอะไรน้องก็แค่บอกกับพี่ว่าน้องอยากขายสิ่งไหนพี่ก็จะมี reference มีข้อมูลให้มีสินค้าให้นะคะว่าโอเคเราต้องเริ่มต้นในการขายเนี่ย step ที่ 1 2 3 4เนี่ยยังไงเราจะต้องมีความรู้อะไรประกอบในการลงขายสินค้าบน ebay นะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะรู้ก็คือกฎระเบียบของ ebay นะคะ keyword คำไหนที่ห้ามเขียน keyword คำไหนที่เราต้องระวังนะคะอย่างเช่นคำว่า diamond เราเนี่ยเนื่องจากเราเปิดบัญชี Account เป็น Personal เนาะเราไม่สามารถใช้ keyword คำว่า diamond ได้เลยนะคะซึ่งหากเราใช้เราจะโดน suspension นะคะ คนที่จะขายแล้วใช้ keyword คำว่า diamond ในกลุ่มของ gems นะคะ หรือ Jewelry and Watch ได้ ร้านค้าร้านนั้นจะต้องเปิดเป็นบัญชีบริษัทค่ะ เห็นไหมคะ หากเรามีความรู้เนี่ย เราก็จะต้องแบบ ถ้าเรามีความรู้นะ เวลาเราทำ ebay อ่ะ มันจะไปลื่นไหลเป็น step by step แบบนี้ค่ะ น้องๆ คนไหนสนใจอยากเรียน ebay กับพี่เอนะคะ พี่เอสอน ebay เป็นตัวต่อตัว เราจะเรียนด้วยกัน 4 ครั้ง 4 week เป็นภาคปฏิบัตินะคะ มาเรียนรู้กันจริงๆนะคะ สอนวิธีการทำ Data Mining แต่ละรูปแบบมันไม่เหมือนกัน Data Mining ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ Data Mining ผ่านแอปพลิเคชัน Data Mining ที่จะต้องใช้ keyword กับ Data Mining ที่ AI เขาเป็นคนเลือก keyword ให้กับเราเห็นไหมคะ รูปแบบของการทำ Data Mining มันหลายรูปแบบมาก ฉะนั้น มันต้องขึ้นอยู่จุดเริ่มต้นต้องขึ้นอยู่ที่น้องค่ะ ว่าน้องเนี่ยหาสิ่งที่น้องอยากขายบน ebay เจอหรือยัง ถ้ายังไม่เจอเรามา test กันก่อนว่ากลุ่มลูกค้าประเภทไหนที่ถูกจริตกับน้อง แล้วเราเริ่มต้นขายสิ่งนั้นค่ะพี่เอจะสอนด้วยกัน 4 วันนะคะ 4 week ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นน้องๆจะได้รับความรู้ มีสินค้าให้ตัวพี่เอนะคะ มีสินค้าให้น้อง น้องก็มีสินค้าเอามาเรียนถูกไหมตัวพี่เอก็มีสินค้าให้น้องในการเริ่มไปลงขายบน ebay ด้วยนะคะพี่เอจะมีเบรกให้เป็นกาแฟเป็นขนมทุกอย่างเลือกได้หมดเลยนะคะ เช้าบ่ายมีอาหารให้ฟรีค่ะ น้องๆสนใจอยากเรียนกับพี่เอให้พี่เอเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ พี่เอเป็น Top Rated Seller บน ebay นะคะ เป็นทั้ง Top Rated Seller USA เป็น Top Rated Seller ระดับ Global แล้วก็ร้านค้าของพี่เอเป็น Top Rated Seller Plus ด้วยค่ะ พี่เอทำ ebay มา 12 ปี พี่เอเชื่อว่าประสบการณ์ในการขาย ebay ทุกวันเนี่ย 12 ปีนี้มันจะสามารถทำให้น้องเนี่ยได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเพจะมีเทคนิคอะไรมาให้กับน้องๆอีกนั้นรอติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ